สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับ อี พี ที่ หกสิบแปด นี้นะครับ ผมก็จะมาเจาะลึกข้อมูลหุ้นธุรกิจน้ำมันพื้นฐานแกร่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลณวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับการจัดหุ้นธุรกิจน้ำมันนะครับ ประกอบไปด้วย สาม กลุ่ม ได้แก่ หนึ่ง ธุรกิจต้นน้ำ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ทำการสำรวจและขุดเจาะแหล่งน้ำมันดิบก๊าซธรรมชาติต่างๆ ทั้งในทะเลและบนบก แล้วส่งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติที่ผลิตได้ ส่งต่อไปยังโรงกลั่นน้ำมัน โดยการวิเคราะห์หุ้นกลุ่มนี้ประกอบด้วย สอง ปัจจัยหลักคือ หนึ่ง ราคาน้ำมันดิบ การเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบมีผลอย่างมากต่อทิศทางผลประกอบการของธุรกิจสำรวจและขุดเจาะ เนื่องจากต้นทุนการผลิตเป็นฟิกคอสที่ค่อนข้างคงที่ ดังนั้นกำไรจะมากหรือน้อย จึงขึ้นอยู่กับราคาขายน้ำมันเป็นหลักครับ สอง อัตราแลกเปลี่ยน เนื่องจากน้ำมันดิบเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่อ้างอิงราคาตามตลาดโลก และธรรมชาติของธุรกิจที่มักขยายการลงทุนไปตามแหล่งปิโตรเลียมทั่วโลก ค่าเงินจึงมีผลต่อรายได้จากการขาย เช่น ถ้าขายน้ำมันดิบไปยังต่างประเทศ เมื่อค่าเงินบาทแข็งขึ้น รายได้ที่กลับเข้าก็จะลดลง แต่หากค่าเงินบาทอ่อนลง รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองครับกลุ่มที่สองนะครับก็คือธุรกิจกลางน้ำ เป็นกลุ่มธุรกิจโรงกลั่นที่รับน้ำมันดิบเข้าสู่กระบวนการกลั่น เพื่อผลิตออกมาเป็นน้ำมันสำเร็จรูป เช่น น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล น้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน น้ำมันอากาศยาน ก๊าซหุงต้ม น้ำมันเตา รวมถึงผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี และเม็ดพลาสติกต่างๆ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ใช้พิจารณาหุ้นโรงกลั่นประกอบไปด้วย หนึ่ง ค่าการกลั่น ความสามารถในการทำกำไรของโรงกลั่นต้องดูที่ค่าการกลั่นครับ ซึ่งเป็นส่วนต่างระหว่างราคาน้ำมันสำเร็จรูปกับน้ำมันดิบ ยิ่งค่าการกลั่นสูง กำไรจะยิ่งเยอะขึ้นตาม สำหรับปัจจัยที่กำหนดค่าการกลั่นก็มีทั้งความต้องการใช้ เศรษฐกิจ การขนส่ง ความสามารถในการผลิต อัตราแลกเปลี่ยน รวมถึงต้นทุนน้ำมันดิบ และนโยบายจากรัฐบาลด้วยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้จากข่าวในปัจจุบันที่รัฐบาลจะนำเงินค่าการกลั่นมาช่วยลดภาระให้กับประชาชนในเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ ก็ทำให้หุ้นในกลุ่มโรงกลั่นในช่วงนี้มีราคาลดลงครับ ต่อมานะครับก็คือการบริหารสต็อกน้ำมัน เราคงเคยได้ยินคำว่ากำไรขาดทุนสต็อกน้ำมันอยู่บ่อยๆ ที่เป็นแบบนี้เพราะธุรกิจโรงกลั่นต้องมีการเก็บสำรองน้ำมันดิบเอาไว้ ดังนั้นเมื่อราคาน้ำมันดิบในตลาดมีราคาถูกกว่าน้ำมันที่เก็บสำรองไว้ โรงกลั่นก็จะขาดทุนจากส่วนนี้ แต่กลับกันถ้าราคาน้ำมันดิบในตลาดแพงกว่าราคาที่เก็บสำรองไว้ โรงกลั่นก็จะมีกำไรจากสต็อกน้ำมัน ซึ่งกำไรขาดทุนตรงนี้มีผลต่อภาพรวมของผลประกอบการมากพอสมควรครับสำหรับกลุ่มที่สามนะครับก็คื ธุรกิจปลายน้ำ เป็นกลุ่มปลายน้ำที่นำน้ำมันสำเร็จรูปที่ได้จำหน่ายผ่านสถานีบริการน้ำมันต่างๆ โดยสิ่งที่ต้องรู้ก่อนลงทุนในหุ้นปั๊มน้ำมันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ค่าการตลาดน้ำมัน คือส่วนต่างระหว่างราคาขายน้ำมันหน้าสถานีกับต้นทุนน้ำมันที่รับมาจากโรงกลั่น ค่าการตลาดจึงเปรียบเสมือนอัตรากำไรขั้นต้นของปั๊มน้ำมัน มีกลไกควบคุมราคาขายจากภาครัฐ ทั้งนี้ค่าการตลาดจะมีกลไกควบคุมจากภาครัฐให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม และสองนะครับก็คือการบริหารพื้นที่บริการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปัจจุบันปั๊มน้ำมันมีการแข่งขันรุนแรง จำเป็นต้องตั้งอยู่ในที่ดินที่มีศักยภาพติดถนนสายหลัก ซึ่งก็ตามมาด้วยต้นทุนที่สูง ดังนั้นผู้ประกอบการจึงต้องมีการบริหารพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่น การขยายโมเดลไปยังธุรกิจค้าปลีกที่ไม่เกี่ยวกับน้ำมันเป็นต้นครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีหุ้นตัวไหนที่เกี่ยวข้องอยู่ในกลุ่มธุรกิจน้ำมันบ้างครับ สำหรับหุ้นตัวแรกนะครับก็คือ พี ที ที อี พี บริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจหลักด้านการสำรวจพัฒนาและผลิตปิโตรเลียมให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศ เสริมสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ รวมทั้งลดการพึ่งพาการนำเข้าปิโตรเลียมจากต่างประเทศ ปัจจุบันดำเนินธุรกิจด้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ธุรกิจขนส่งก๊าซทางท่อในต่างประเทศ และการลงทุนในธุรกิจต่อเนื่องครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีการประเมินราคาสำคัญอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ ราคาย้อนหลัง หนึ่ง เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลัง หก เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น สามสิบห้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปี หกห้า พบว่ามีรายได้รวมประมาณ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ล้านบาทครับ มีค่า ดี อี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดหก เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้วหนึ่งครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ สาม บาทต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละสองครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ ที โอ พี บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจการกลั่นและจำหน่ายน้ำมันปิโตรเลียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีธุรกิจหลักคือการกลั่นน้ำมันปิโตรเลียม ปัจจุบันมีกำลังการผลิต สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวัน นอกจากนี้ไทยออยล์ยังมีการเชื่อมโยงธุรกิจทั้งธุรกิจปิโตรเคมี และธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน ธุรกิจไฟฟ้า ธุรกิจบริการการขนส่งทางเรือและทางท่อ ธุรกิจพลังงานทดแทน และธุรกิจผลิตสารตั้งต้นสำหรับการผลิตผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเป็นต้นครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็เพราะว่ามีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง ห้าสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ถึง สี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์ครับ ราคาย้อนหลัง หนึ่ง เดือนพบว่าลดลง สิบห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลัง หก เดือนพบว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปี หกห้า มีรายได้รวมประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับ มีค่า ดี อี อยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ หกจุดหกสอง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน สี่จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว หนึ่ง ครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ สอง บาทต่อ หนึ่ง หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ สอง ครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบห้า ของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ พี ที ที บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจด้านพลังงานได้แก่ธุรกิจก๊าซธรรมชาติ ธุรกิจระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติ ธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐาน และธุรกิจที่ลงทุนผ่านบริษัทในกลุ่มของปตท.ได้แก่ธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ธุรกิจก๊าซธรรมชาติเหลว ธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่น ธุรกิจน้ำมันและค้าปลีก ธุรกิจไฟฟ้าและสาธารณูปการ ธุรกิจถ่านหินและธุรกิจให้บริการครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบสามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีการประเมินราคาที่สำคัญ โดยไม่มีแนวรับที่ชัดเจนนะครับ ราคาย้อนหลัง หนึ่ง เดือนก็พบว่าลดลง เก้าจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลัง หก เดือนพบว่าลดลง สิบเอ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปี หกห้า พบว่ามีรายได้รวมประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทครับ มีค่า ดี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดเก้า เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว หนึ่ง ครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ แปดสิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง หุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ สอง ครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบห้า ของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ พี ที ที จี ซี บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจเคมีภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ การกลั่นน้ำมันดิบ เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่นครบวงจรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ มีกำลังการกลั่นน้ำมันดิบและคอนเดนเซตรวม สองแสนแปดหมื่น บาร์เรลต่อวัน และกำลังการผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์รวม สิบเอ็ดจุดหกห้า ล้านตันต่อปีครับราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อ หนึ่ง หุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีการประเมินราคาสำคัญ โดยมีแนวรับไม่ชัดเจนครับ ราคาย้อนหลัง หนึ่ง เดือนพบว่าลดลง ห้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลัง หก เดือนพบว่าลดลง ยี่สิบห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปี หกห้า พบว่ามีรายได้รวมประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาท มีค่า ดี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่ เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน แปดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้วหนึ่งครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละสองครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ ไอ อาร์ พี ซี บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจด้านพลังงานประกอบไปด้วย หนึ่ง ธุรกิจปิโตรเลียมมีโรงกลั่นน้ำมันอยู่ที่จังหวัดระยอง เพื่อผลิตและจำหน่ายน้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซินเป็นต้น สอง ธุรกิจปิโตรเคมี เพื่อผลิตเม็ดพลาสติก สาม ธุรกิจท่าเรือและถังเก็บผลิตภัณฑ์ ให้บริการท่าเทียบเรือเพื่อขนถ่ายสินค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ และ สี่ ธุรกิจบริหารจัดการทรัพย์สิน เพื่อบริหารจัดการทรัพย์สินในส่วนที่เป็นที่ดินเปล่าครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามบาทสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง สามบาทสามสิบหก สตางค์ถึง สามบาทหก สตางค์ครับ ราคาย้อนหลังหนึ่งเดือนพบว่าลดลง สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลังหกเดือนพบว่าลดลง สิบเก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปี หกห้า พบว่ามีรายได้รวมประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท มีค่า ดี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ หกจุดสี่เจ็ด เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้วหนึ่งครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ สิบสี่ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละสองครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบห้า ของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ เอส พี อาร์ ซี บริษัท สตาร์ ปิโตรเลียม รีไฟนิ่ง จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจโรงกลั่นน้ำมัน โดยมีผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมได้แก่ก๊าซปิโตรเลียมเหลว น้ำมันเบนซิน น้ำมันดีเซล น้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยาน และน้ำมันเตา รวมทั้งผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมี ซึ่งใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตั้งต้นในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ได้แก่ โพลีฟินเกรดโพลิเมอร์ ก๊าซปิโตรเลียมเหลว เนฟท่าเกรดปิโตรเคมี เป็นต้น ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็เพราะว่ามีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สิบบาทเก้าสิบ สตางค์ครับ ราคาย้อนหลังหนึ่งเดือนพบว่าลดลง สี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลังหกเดือนพบว่าเพิ่มขึ้น สิบแปดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปี หกห้า พบว่ามีรายได้รวมประมาณ หกหมื่นห้าพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ ห้าพันสองร้อย ล้านบาท มีค่า ดี อี อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้วหนึ่งครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปดห้า บาทต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละหนึ่งครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ ไอ วี แอล บริษัท อินโดรามาเวนเจอร์ จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจด้านการลงทุนโดยการถือหุ้นในบริษัทต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีแบบครบวงจร ซึ่งผลิตและจำหน่ายสารตั้งต้นโพลีเอสเตอร์ ผลิตภัณฑ์พลาสติกเพท ผลิตภัณฑ์รีไซเคิล เส้นใย และเส้นด้ายโพลีเอสเตอร์ และเส้นใยจากขนสัตว์ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งหุ้น แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง สี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง สี่สิบเจ็ด บาทครับ ราคาย้อนหลัง หนึ่ง เดือนพบว่าลดลง สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลัง หก เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปี หกห้า พบว่ามีรายได้รวมประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท มีค่า ดี อี อยู่ที่ สองจุดสองสาม เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ แปดจุดสองหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเก้า เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้ว สอง ครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า บาทต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ สี่ ครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ บี ซี พี บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจโรงกลั่นน้ำมัน การค้าน้ำมัน และธุรกิจการตลาด รวมถึงลงทุนในธุรกิจพลังงานไฟฟ้าสีเขียว ธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพ ธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติ และการพัฒนาธุรกิจใหม่ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง ยี่สิบเก้า บาทครับ ราคาย้อนหลัง หนึ่ง เดือนพบว่าลดลง สิบหกจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลัง หก เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปี หกห้า พบว่ามีรายได้รวมประมาณ หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านบาท มีค่า ดี อี อยู่ที่ สองจุดสี่สอง เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ สี่จุดห้าสอง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้วหนึ่งครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ หนึ่ง บาทต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบ ของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ เอสโซ บริษัท เอสโซ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจโรงกลั่นปิโตรเลียมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมอีกทั้งทำการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อะโรเมติกและเคมีภัณฑ์อื่นๆซึ่งบริษัทได้ขายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมแก่ลูกค้ารายย่อยผ่านทางเครือข่ายสถานีบริการน้ำมันค้าปลีกภายใต้ชื่อการค้า เอสโซ นอกจากนี้ยังขายผลิตภัณฑ์อะโรเมติกและเคมีภัณฑ์อื่นๆด้วยครับราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง สิบสามบาทสิบสตางค์ถึง เก้าบาทแปดสิบห้าสตางค์ครับราคาย้อนหลังหนึ่งเดือนพบว่าเพิ่มขึ้น สิบจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลังหกเดือนพบว่าเพิ่มขึ้น สี่สิบหกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปีหกห้าพบว่ามีรายได้รวมประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทและมีกำไรสุทธิประมาณ ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทครับมีค่า ดี อี อยู่ที่ สองจุดห้าสอง เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ ห้าจุดสี่หนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดหกสาม เท่า และไม่มีอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ไม่มีการจ่ายเงินปันผลครับ สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือ พี ที จี บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจด้านพลังงานได้แก่ หนึ่ง ธุรกิจจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง และธุรกิจค้าปลีก สอง ธุรกิจจำหน่ายก๊าซ แอล พี จี สาม ธุรกิจขนส่ง และการจัดการคลังสินค้า และการบริหารสินค้าคงคลัง สี่ ธุรกิจพลังงานทดแทน ห้า ธุรกิจระบบการบริหารและซ่อมบำรุงอุปกรณ์ในสถานีบริการ หก ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม และ เจ็ด ธุรกิจให้ศูนย์บริการและซ่อมบำรุงรถยนต์และรถเชิงพาณิชย์ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบสามบาทหกสิบสตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบมีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง สิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ถึง สิบสามบาทยี่สิบสตางค์ครับ ราคาย้อนหลังหนึ่งเดือนพบว่าลดลง เจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลังหกเดือนพบว่าลดลง สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปีหกห้าพบว่ามีรายได้รวมประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ มีค่า ดี อี อยู่ที่ สี่จุดสี่สอง เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดหก เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดเจ็ดหก เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้วหนึ่งครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้มีการจ่ายเงินปันผลปีละหนึ่งครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบ ของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ หุ้นตัวต่อมานะครับก็คือซัสโก้ บริษัทซัสโก้จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจด้านพลังงานโดยจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงผ่านสถานีบริการน้ำมัน ภายใต้เครื่องหมายการค้าซัสโก้ และจำหน่ายสู่ภาคอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมการบิน การผลิตไฟฟ้า การก่อสร้าง การขนส่งและบริการ ซึ่งรวมการจำหน่ายให้ผู้ค้าน้ำมันในต่างประเทศด้วยนะครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามบาทห้าสิบหก สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง สามบาทหกสิบแปด สตางค์ถึง สามบาทสามสิบสี่ สตางค์ครับ ราคาย้อนหลัง หนึ่ง เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลัง หก เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น เก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปี หกห้า พบว่ามีรายได้รวมประมาณ เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทครับ มีค่า ดี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ สิบสามจุดห้า เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน ห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้วหนึ่งครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ สิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น โดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละสองครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบ ของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ โอ อาร์ บริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม และธุรกิจค้าปลีกสินค้า และบริการอื่นๆ หรือ Non-Oil ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งรวมถึงการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมและผลิตภัณฑ์อื่นๆ ในตลาดค้าปลีกและตลาดพาณิชย์ ธุรกิจกาแฟอเมซอน ร้านอาหารและเครื่องดื่มอื่นๆ ร้านสะดวกซื้อ และการบริหารจัดการพื้นที่ครับราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่ามีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ถึง ยี่สิบห้า บาทครับ ราคาย้อนหลัง หนึ่ง เดือนพบว่าลดลง ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ และราคาย้อนหลัง หก เดือนพบว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ งบการเงินไตรมาสหนึ่งปี หกห้า พบว่ามีรายได้รวมประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาท มีค่า ดี อี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เท่า ค่า พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดเก้าแปด เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า ได้มีการจ่ายเงินปันผลไปแล้วหนึ่งครั้ง เงินปันผลอยู่ที่ สิบเก้า สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นโดยหุ้นตัวนี้จะมีการจ่ายเงินปันผลปีละสองครั้ง สำหรับนโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละสามสิบ ของกำไรสุทธิหลังหักค่าใช้จ่ายครับ สรุปข้อมูลหุ้นธุรกิจน้ำมันพื้นฐานแกร่งในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็เป็นข้อมูลณวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผมก็ขอฝากข้อมูลไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนให้กับนักลงทุนทั้งมือเก่าและมือใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ แต่การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแนะนำหุ้นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ